วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
โอ้ยคือได้ใจจริงๆคุณผู้ชมฮะต้องยอมรับว่าเป็นหนึ่งละครที่มันมีหลายรสชาติมาก อย่างเมื่อคืนนี้ ความสะใจมันมารัวๆเลยพี่เดียฮะ
โอ้โห หนักมากคือคู่เมื่อกี้เนี่ยถึงแม้ว่ากระแสอะไรของเขาดีในแบบฉาก
โอ้โห
love scene แต่เมื่อคืนพากันหนีไปแล้วนะจ๊ะคุณผู้ชม
อ่าฮะ <laughs>
ในเวลากามเทพค่ะและโดยเฉพาะต้องบอกว่าดีใจกับพระเอกมากดีใจกับไทม์มากที่สามารถจัดการคนที่ฆ่าพี่ชายตัวเองได้แล้ว
ถูก ครับผมนี่ฮะฉากนี้เลยจังหวะมาช่วยพี่ตุ๊กเนี่ยก็ได้ใจคนดูแล้วนะ
เชน อุ้ยแบบเสี่ยวมากตอนแรกอะ
เราคาดไม่ถึงจริงๆฮะ เราเข้าใจว่าไม่รอดแล้วอ่ะ
ค่ะ
มารับไม้กอล์ฟไว้ได้แล้วดู
แล้วฉากเนี้ยพัตโตพี่ชอบมากเลยปกติก็เป็นพระเอกขี่ม้าขาวนี่พระเอกขี่มอเตอร์ไซค์เหลืองค่ะ ฟาดไปเลยฟาดไม้กอล์ฟไปเลยจ้า
แล้วคอมเมนต์บอกว่าสงสัยเคยเรียนโปโลมา
ท่าทางเหมือนเรียนโปโลเหมือนแบบเหมือนเล่นกีฬาแต่คุณผู้ชมการฟาดของเขาคุณผู้ชมเห็นสีหน้าไหมคือแขนอะ
ถูก เนี่ยตอนเนี้ย
ฆ่าพี่ชายเราอะ เนี่ยสีหน้าอารมณ์แบบของตรีเนี่ยนะคะคือได้ใจมากๆเอาไป10
คือสีหน้าลมเต็ม
10อะฉากเนี้ย
ก็นี่ไงถึงบอกเป็นพระเอกร้อยอารมณ์ไงคุณผู้ชมฮะก็เรียกว่าอาจจบเป็นหนึ่งเปลาะตรงนี้นะ
ค่ะ โอ้ย
จับเข้าคุกรับชดใช้กรรมไปแล้วเรียบร้อยสำหรับเชนนะฮะโอ้จังหวะนี้ที่ผมลุ้นนะ
ลุ้น
ลุ้นว่าภูมิกับจะให้หนีรอดอีกไหมอ่ะก็ยังชั่ว
ไปดูอีกหนึ่งตัวละครที่เรียกว่าคนดูสาบแช่งขออนุญาตนะคะพี่ป่านที่รับบทเป็นอรชุนน่ะ
ตั้งแต่เด็กจนโตกว่าผมจะได้รับคำชมสักทีผมต้องทำดีมากกว่ามาสอง
เชื่อเลยจริงๆว่าหลายคนดูแล้วแบบสาบแช่งพี่ไปด้วยอ่ะเพราะพี่คือ
จิตใจเขาอะ
คนไม่รู้กี่เท่ากี่เท่า
จิตใจพี่มืดบอดมากในเรื่อง
ไม่มีความดีหลงเหลืออยู่เลยอะ
คือแช่งให้คุณย่าตัวเองตายอ่ะคือเป็นหลานที่แบบ
คุณย่ากับคุณปู่รัก
อกตัญญูอ่ะ
คือตายไปตกนรกอะคนเนี้ย
มันสองคนมากกว่าผมเสมอ
อินเหมือนกันเนาะพวกเราอ่ะ
<laughs> ผมว่าคนดูก็อินก็ดูดินี่คือคุณย่าก็จะไม่ไหวอยู่แล้วอะ
<chuckles> ใช
นี่คือความมืดมนของอรชุนนะฮะแต่หลังจากนั้นไม่นานฮะคน
่
แต่วันนี้ผมไม่สน
ดู เฮกันใหญ่เลย
ค่ะ
แล้วก็ลุ้นแบบว่าไม่รอดละมั้งไม่รอดละมั้งนี่ฮะฉากนี้คุณผู้ชมฮะนี่คือการแก้แค้นอีกหนึ่งฉากนะฮะมาริสาจะยิงฮะอรชุนเสียท่าไง
ค่ะ
แต่สุดท้ายพลิกความตายนี่ฮะ
โอ้ยรอดเก่งจังเลยอ่ะ
นี่แต่ผมเชียร์มาริสานะ
โอ้ใช่คือที่ผ่านมารู้สึกว่ามาริสาร้ายแต่ฉากเนี้ยมาริสาสู้ลูก
เก่งอะเธอเก่งอะ เข้าใจแล้วว่าทำไมตอนนั้นเฟิร์นถึงสู้เขาไม่ได้ <laughs> ฝีมือดีแล้วนี่ยิงจริงแต่ไม่โดนนะคุณผู้ชมฮะเราไม่ได้บอกว่าการฆ่ากันการแก้แค้นที่ถูกนะไม่ใช่นะ
ใช่ ค่ะ
แต่เราเห็นเลยว่าเนี่ยคือการต้อนอรชุนให้จนมุมในอีกมุมหนึ่งได้
แล้วเหมือนกับว่าเมื่อคืนนี้เราจะเห็นถึงความสำนึกในตัวเธอว่าแบบ
ใช่
เฮ้ยฉันเลือกเข้าข้างคนผิดจริงๆซึ่งเราก็ยังไม่รู้อยู่ดีคุณผู้ชมว่าสรุปแล้วบทสรุปมันเป็นยังไงเพราะว่าละครตัดจบตอนไปก่อนค่ะเมื่อคืน
มันค้างคาอีกแล้ว
มันค้างมากว่าแบบเอายังไงคู่เนี้ยเอายังไง
คืนนี้ดูต่อคุณผู้ชมฮะคือเราต้องเอาใจช่วยกันต่อหนึ่งจุดสำคัญที่เมื่อคืนนี้ก็มีฉากเหล่านี้ให้เราได้เห็นก็คือเรื่องของเวลา
ค่ะ
ไทม์กับตรีนุชเวลามันไม่เดินมาตรงกันสักทีหนึ่งฮะอย่าง อย่างเมื่อคืนนี้
เศร้าจังเลย
ย้ายออกจากบ้านแล้วให้คุณแม่สบายใจ
ค่ะ
มันเป็นหน้าที่จริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำแต่มันอาจจะไม่ตรงใจตรงเวลากันไงพี่เดีย
เนี่ยแล้วเวลามันไม่ตรงกันอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมคือต้องลุ้นแล้วนะเพราะเมื่อคืนเอาจริงฝั่งไทม์เองเขาก็พยายามอยากจะแบบใช้เวลาอยู่ด้วยอ่ะนางเอกก็ไล่เหลือเกินนะคะ
อย่าบอกตรงนั้นมีฝุ่นนะคุณผมเช็ดให้
จะช่วยทุกอย่างนะคะนางเอกตรีนุชก็คือไล่เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันต่อนะคุณผู้ชมคืนนี้ว่าเมื่อไหร่เวลาของไทม์กับตรีนุชตรงกันสักทีเถอะอย่างเงี้ยขอใช้คำนี้
นี่คือคำสั่งแล้วล่ะ
คำสั่งรวมไปถึงสรุตค่ะแก๊งเรือบาปทั้งสองนะคะสรุตกับจิตวดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาตัดสินใจพากันหนีไปแล้วนะนี่เขาตัดสินใจพากันหนีนะสรุตกับจิตวดีไปใช้ชีวิตร่วมกันเพราะฉะนั้นห้ามพลาดนะคะเวลากามเทพตอนก่อนอวสานแล้วนะ
โอ้ยสองตอนสุดท้ายแล้วคืนนี้เวลาเดิมเลยคุณผู้ชมโอ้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 นี่จับมือกัน
ใช่ไปกับผม
<laughs> สองทุ่มยี่สิบนาทีฮะคืนนี้ตอนก่อนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามารู้ผลสรุปกันเก็บไม้ขีดไฟเก็บไฟแช็กของคุณให้เรียบร้อย
จะเผาอีกแล้วหรอ จะเผาช่องวันอีกแล้วหรอ
เพราะยอมรับว่าเราสองคนเองก็ลุ้นเช่นเดียวกัน
ว่าจะมีที่ทำงานไหม
<laughs> ลุ้นละคร
อ๋อโอเค